เมนนาตายา เล่น Zanis ป่าแบกคอนสี่สิบดาว
Zanis ปรากับคอนสี่สิบดาวไอ้สเตอร์ฟานสี่สิบดาว
คุณกำลังตีป้อมร้อนๆกับ
จะพาไอ้สเตอร์ฟานชนะได้ไหม
อาร์ โอ วี
ไปนะผมมานะครับยาฆ่าแมลงพี่น้อง
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
มิกกี้ตั้งค่าอย่างอุ้ยตั้งค่านัตยา
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ยาฆ่าแมลงแบะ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  มาเด้อพี่น้องฝากเชียร์ชนิดด้วยนะครับพี่น้องจ๋าเอาฝากคอมเมนต์ทักทายกันหน่อยส้มงัวเอ้ยส้มงัวอยู่ทางไหนวันนี้ส้มงัว มันไม่จ้างเฮ็ดชาเลนนัตยาปาเนี่ยบ่ ชาเลนสบายโดโดโด
หมีสองตัวนาตาย่าป่า
หาหมอ อารมณ์พล อย่าข้ามาเลย ตัวเดียวนึง ตามข้ามาเลย มันไม่อยากหามาแล้วมันตามข้ามาเลยตัวหา โอ้ยนอตามข้ามาเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
หาหมอสเตอร์สี่สิบดาวเหรอสเตอร์
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สี่สิบดาวเหรอน้องสวย เอานี้ดีกว่าวะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แต่อะไรก็ขอบคุณนะครับผมน้องสุธิดาเพิ่งเลิกงานเหรอครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ขอบคุณสุธิดาด้วย
ซุปเปอร์ครีปกำลังถูกส่งออกไป
หมีสองตัวตาจ้าป่าโอเคป่ะ อ่าเอาไปล่ะเอาไปล่ะนาจ้าป่าเอาไปล่ะเดี๋ยวตัว จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนหาหมอเออ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ้ผม
มันยอดมาก
ดูดิชานี้ผมจะแบกสี่สิบดาวได้ไหม ทุกคนดู ยาฆ่ามาแรงมาแรงสวยหาหมอหาหมอ จะแบกสี่สิบดาวได้ไหม
An ally has been defeated.
จะแบกสี่สิบดาวได้ไหม เอ้ยยายห้ามาแรงเออ ได้แล้วทำไมรู้ <laughs> ทำไมรู้
ความถูกต้องเท่านั้น
ไม่โอรุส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 เฮ้ยเฮ้ยฟารุสฟารุสไม่โอรุส
เฮ้ยจบจบเลย
อย่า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 โอรุสไม่โอรุสเอ็ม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 
เรียกกับค่ายไม่เลข
เอาดีๆเอ็มเอาดีๆเอาดีๆเอ็ม
ถอย
โอ้
นะโม
กำลังเข้า
เอาล่างเข้า แล้วไปแล้วไปแล้วเล่นเล่นทามเล่นทานทามไอโอเล่นทามไอโอวันนี้เรามาคนดังด้วยนะครับน้องสเตอร์ฟานนะครับ ติ๊กต็อกนะครับผม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ลุงเอ็มเกมมิ่งเอฟพีน้องสเตอร์ฟาน น้องสเตอร์ฟานโอ้ยเออเออเออ
An enemy has been defeated.
อู้รอดได้ไง
คนดังไฟติลุง
รอดได้จังไหนคนดังคนดังไฟตีลุง
Your tower has been destroyed.
อื ม คุยไฟ ทางไฟเหรอ อืม
An ally has been defeated.
ไหนน้องสเตอร์ฟานอยู่ไหน น้องสเตอร์ฟานอยู่ไหน
ออกไปแล้ว
พับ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 รับหน่อยน้องสเตอร์ พับพับพับ เอาบ้านสเตอร์ป่ะ รับหน่อยรับหน่อยสเตอร์รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อยเอ้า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 สเตอร์รับหน่อยเอ้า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 หาหมอฟอเรนเอ็ดเลยฟอเรน เอ็ม วี พี แน่นอนฟอเรน เออคือเอาเสือไว้ในคือเอาเสือไว้เทิงหัวเสือจังใดมิกกี้เมา เอายี่ว่าสเตอร์ยี่ว่า เอาเอาเอาดอสเตอร์ท่านบอสเตอร์ตัววะท่านมันเอามันออกไปการป้อมบอสเตอร์สองคนท่านบอตัววะ
ป้อมเลนกลางของเรา
สเตอร์ไอบอกแล้วสเตอร์สเตอร์ไอบอกแล้ว อู้สเตอร์
ยิงได้สวยมากครับจ่า
สวยสวยเขาได้รอให้แล้วตีไปเขาเอ็มเขาตีไป ตีไปตีไป ตีไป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 สวยสวยเอ็มสวยสวยสวย สวยสเตอร์สวย ไอ้มีสตันบอสเตอร์
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ทีนี่ไปใช้ดูว่าน้ำดูว่าน้ำไอ้มาเดียวหัน สเตอร์สวยสเตอร์นครนครนครสเตอร์กลับบ้านผู้นึงนคร พอเรียนมาพอเรียนมาดักนครก็สเตอร์ดักนคร
กด วี ไอ พี ให้แล้วเด้อจ้า
อุ้ยขอบคุณครับ โอ้ยสเตอร์ไอ้ ไอ้ดีใจคนกดครับอุ้ยคนอายคนเลยไอ้ดีใจนกสเตอร์ ได้คลิปอาทิตย์ได้คลิปเอ้ยสเตอร์ เอาลงอยู่บ่อาทิตย์ได้คลิปเหมือนสเตอร์ ก็ต้องเอาโกโก้ลงเลยเว้ยสเตอร์ หาหมอสามวิ เออ อาทิตย์ได้คลิปลงได้หมดสเตอร์ แถวว่องวัดดีวัดดีครับผมสวัสดีครับดีครับเลยครับชาตินี่ต้อมมหาโหดครับผมสเตอร์นิดเดียวสเตอร์สวยสเตอร์สเตอร์สเตอร์ป้อมทีไอสเตอร์สเตอร์มิสเตอร์มิตายเกิดบ่ สวยสเตอร์สวย
โจมตี
นักข่าวสเตอร์นักข่าว
นาคร
โจบอสเตอร์โจบอ
Destroyed a tower.
โอ้ย น่าความป้องกันบ้านบ่เพื่อน
ศัตรูเลย
สเตอร์ตีบ้านนะสเตอร์
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ไอตีบ้านไม่ได้สเตอร์เออเออเออสเตอร์ โอ้ตีบ้านไม่ได้อีสเตอร์ เกมตึงแห้งครับพี่น้องไปกับฟรีที่เตาน้องสเตอร์ เน็ตไอดอลเลยพี่น้องสเตอร์ฟาน
แยกส่วนไปซะ
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
โอ้เออเออเออ ย่างมาออกค่อย
หยุดข้าได้
เอาข้อมาข้อมา
เคลียร์คลิปเลนมังกรที
จงสังเกตศัตรูให้ดี
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ๆไม่มีใครหยุดข้าได้
ไม่มีใครอยู่ข้าได้อย่าห้ามมาแล้วสเตอร์ตอนนั้นสเตอร์รับได้แล้วสเตอร์
ลุงใช้รูนไรอ่ะแรงวอ
ไปแล้วออกเขี้ยวแล้ว มีเขี้ยวอยู่มีเขี้ยวอยู่เตอร์มีเขี้ยวอยู่โอ้ยสเตอร์ นิดเดียวนึงสเตอร์เอ้ย เกมพลิกอีนี้สเตอร์ เจ้าไอหายเราเกมพลิกชนะสเตอร์
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เกมพลิก
ไม่มีใครหยุดข้าได้ ระดมพล
จิมมี่มารับหน่อยเลยแล้วจิมมี่
ความ
สวยอู้ท่าสอง หน้าคอดไม่ได้ทิบตาเลยหน้าคอดอ่ะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
แรงเกิน Zanis โอ้โห ในพริบตาเลยนะไอ้หน้าคอดอ่ะ
จิ้มทีเดียวขิด
ที่เดียวคลิกเลย
Dark Slayer ยังไม่เกิด
พุดเลยท่าสอง
Dark Slayer ยังไม่เกิด
เจาะร้อยติ
อ่ายะ
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
ถึกหลอยหลัง
น่าจะเจาะรอยเปล่าแรงขนาดนี้สเตอร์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 ตายเกิดไม่ได้สเตอร์ สวยอู้ยแรงสเตอร์มานี่นะ
พี่เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
สเตอร์มานี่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  โคตรแรงอ่ะทีนี้เดี๋ยวไอ้แม่ตีก่อน หนึ่งสองสามไป ปัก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 โอ้โหแบบแรง
ตามข้ามาเลย
Nice assist. An ally has been defeated.
โจมตี
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
ไม่มีใครหยุดข้าได้ เวลาของข้าแล้วสินะ ตามข้ามาเลย
โอ้โหสเตอร์เคียวหมดแล้วอีกนะสเตอร์เพื่อน เอาไงดีวะสเตอร์
มังกรจู่โจม
มังกรชูความสำเร็จโอ้ยไปแล้ว เออ หนึ่งร้อยหลัง อู้สเตอร์สเตอร์ใช้สเตอร์สเตอร์ มันมาบอสวยสวย โอ้ยสเตอร์ไอไปสวรรค์ก่อนนะสเตอร์ไอไปสวรรค์ก่อนเรียบร้อยแล้ว โอ้ยมันหลายโพด เพชรเอาเด้อจีเหลือเด้อสเตอร์ไอไปสวรรค์แล้ว สวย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 น้องสวยสวยสวยเอ็ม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 อู้เอ็มยิงยิงก่อนอย่าเอ็มเอ็มฟิกเกอร์ยิงเลยเอ็มสวยสวย จุดจุดเอ็มจุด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 เข้าไปจุดจุดจุดเอ็มจุดเออ สวยสวยเอ็มเอ็มผ่านยิงป้อมเลยเอ็ม สวยชื่อว่าไอ้จากล่าไป ดูความคุ้มอยู่
ได้
Your team has destroyed a tower.
ซาเลนจากน้องภาวิสานะครับผมเล่น Zanis นะครับผม ให้ชนะ เอ็ม วี พี นะครับ แต่ว่าผมจะจัดไป ไม่รู้จะได้ เอ็ม วี พี ไหม โอ้ยหาหมอ จบจาเลนครับขอบคุณนะภาวิสา ขอบคุณ challenge ดีๆจากน้องภาวิสานะครับ
ดูรูนหน่อยลุง
ดูลุ้นหน่อยลุงได้ครับผม โอ้ไม่เล่น Zanis มานี่เป็นปีนะครับผมโอ้โห เอ็ม วี พี ไหม เอ็ม วี พี ไหมถ้า เอ็ม วี พี ได้หมีจากน้องปุยฝ้ายด้วยไหมนี่
ด้วยหอกนี้
อุ้ย เอ็ม วี พี ค่ะ ไอเทมนะครับผมท็อปเทิร์ฟนะครับผมเจ็บไปนะครับผม นี่ครับน้องคนนี้นะครับผม
จัดไปลุง
อ้าวมันทำไมขึ้นศูนย์ดาววะ ไอ้น้องสเตอร์มันสี่สิบดาวนะทำไมขึ้นศูนย์ดาวอ่ะ ฮะ
ช่วงช่วงที่ว่าสี่สิบ
อุ้ยขอบคุณครับ
สี่สิบแล้วก็สู้พิมพ์ขึ้นไปมันจะเป็นเลขเลขเลขเดียวอะ
รางวัลกันครับพี่น้อง ขอบคุณปุยฝ้ายนะครับผม นี่ครับสามสิบเก้าดาวนะครับ ฝั่งเขาสามสิบเก้าดาวแปดดาว สิบสี่ดาว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมยี่สิบหกดาว อู้ในผู้ดาวสูงจบไปนะพี่น้อง โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ปุยฝ้ายขอบคุณครับ สามตัวแถมให้ใช่ไหมครับผมจัดไปครับผม นี่ครับเลดสิบเม็ดครับ สปิริตสิบเม็ดครับดากอนคอสิบเม็ดครับ คีสิบหก